เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเกิดฝนตกหนักในหลายจังหวัดรวมไปถึงที่จังหวัดตากด้วยก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะที่ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดค่ะซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่สี่นะคะก็ได้นำกำลังพลเข้าช่วยเหลือประชาชนค่ะ หลังจากที่เกิดฝนตกหนักบนเทือกเขาเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หมู่หกบ้านแม่กุใต้และหมู่สิบเอ็ดบ้านแม่กุบุรพาตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ได้นำกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะโดยได้ช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านที่ถูกน้ำป่าทะลักไปไว้อย่างที่สูงและอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนจากพื้นที่ลุ่มต่ำไปยังพื้นที่ปลอดภัย ทั้งนี้พบว่าน้ำป่าที่ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนบางจุดสูงเกือบห้าสิบเซนติเมตร ล่าสุดเช้านี้ระดับน้ำกลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังคงสภาพความเสียหายเพราะว่ามีดินโคลนที่ไหลมากับน้ำทับถมภายในบ้านซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือเยียวยา อย่างไรก็ตามนะคะยังคงให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังเหตุน้ำป่าค่ะเนื่องจากในพื้นที่ยังมีกลุ่มฝนซึ่งคาดว่าหากมีฝนตกหนักลงมาต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้อีกค่ะ